ລອງໃຫ້พ่อแม่สามีฝรั่งกินทุเรียนครั้งแรก เป็นของฝากจากเมืองลิเวอร์พูล ข้อยไปเที่ยวเมืองลิเวอร์พูลก็เลยได้ของมาฝากเพิ่น
Oh.
ไปเห็นเขาเจ้าขายอยู่หน้าวัดลิเวอร์พูลเนาะ เพราะฉะนั้นลูกชายเกิดไอเดียซื้อไปต้อนพ่อกับแม่ ให้พ่อแม่ไปลองซิมเบิ่ง
Oh my God.
ครั้งแรกเปิดออกมาก็กลิ่นฉุนขนาดเลยพี่น้อง ขนาดข้อยใส่รถมา สามีข้อย ปาจิโธ่ เจ้าเอาหมากอันนี้มาเบื่อในรถข้อย เหม็นแท้เหม็นว่า ว่าซั่นพี่น้อง ข้อยเลยใส่กล่องแบบนี้ แล้วก็ห่อหลายๆ ชั้น มันจั่งบ่เหม็นนะ สามีข้อยละแม่นเคยกินครั้งหนึ่งอยู่ไทย ก็กินบ่ได้หลายดอก เพิ่นกินคำหนึ่งสองคำ เพิ่นก็ โอ้ย เหม็น แต่ว่าชุดนี้ก็อยากลองซื้อมาฝากพ่อกับแม่สามีเบิ่งว่าเพิ่นสิมีปฏิกิริยาแนวใดเมื่อเพิ่นได้กิน
Got my eyes watering.
You hold your nose when you eat it.
Why?
Because so it doesn't smell.
You eat it.
<laughs> Look at it.
Seth?
พ่อสามีลาวเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยอยากกินอิหยังเนาะ ที่เป็นอาหารเอเชีย ลาวบ่ซีมของข้อยเลยเนาะ แต่ว่าแม่สามีลาวเป็นคนที่ว่ามักซีมนั่นซีมนี่
I need some clear stuff out.
แต่ทีแรกข้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ากินทุเรียนแล้วข้อยบ่มักเนาะ แต่ว่าเฮาอยู่ลาวน่ะมันมีหลายดอก เพราะฉะนั้นกินไปเรื่อยๆ เนาะ กินไปสองสามครั้งแล้ว ปาจิโธ่ โอ้ ติดใจ เขาเจ้าหาก็ซีมครั้งแรกพี่น้อง อาการของเขาก็สิเป็นแบบนี้เลย สำหรับข้อยละแม่นข้อยมักเนาะทุเรียนนะ แต่ว่าโดนๆ เทื่อจั่งสิได้กิน เพราะว่ามาอยู่พี้มันบ่ค่อยมี ข้อยซื้อมานี่บัวหนึ่งเนาะ 20 พาว ประมาณ 500,000 กีบนะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ 900 บาท ต่อไปก็เป็นตาสามีเนาะ ให้สามีลองซีมเบิ่ง เพิ่นก็เคยกินครั้งที่สองแล้ว
Oh.
You married us.
Look at that face. You like or not?
It's not how I remember it. It's not. Well, <laughs> I wouldn't go out my way to get it.
No.
It's not that yummy.
I don't know why they sell too expensive.
No.
But in there, you quite like it.
สรุปคือครอบครัวนี่ละแม่นบ่มักทุเรียน บ่มักทุเรียนพี่น้อง โอ้ย โชคดีวาสนาอีเผิงสิได้กินคนเดียว ปิดท้ายโดยการสเปรย์ทั่วห้องเลยจ้า เพื่อดับกลิ่นเนาะ พ่อสามีว่า โอ้ย ตาย บ่ไหวแล้วแบบนี้ เหม็นแฮง เหม็นแฮง ว่าซั่น บ่เป็นหยัง ข้อยเอาไปกินอยู่กรีนเฮาส์ข้อยก็ได้ ข้อยว่า